ทุนแค่สามร้อยเท่านั้นในการซื้อนะครับ ซื้อไม่แพงดูซิว่าจะมีกำไรไหมนะครับนะ คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กราบสวัสดีมิตรรักแฟนคลิปทุกท่านนะครับในวันนี้เราวนรอบมาถึงเลยครับ Ganesha Fortune นะจ๊ะ การซื้อฟรีเกมแบบมันๆมาอีกแล้วครับ แต่วันนี้นะฮะเราจะใช้ทุนแค่สามร้อยเท่านั้นในการซื้อนะครับ ซื้อไม่แพงดูซิว่าจะมีกำไรไหมนะครับนะ ทำตัวเป็นปลาเล็กนะครับ มันจะได้มองไม่เห็นเราเออแบบไอ้หมอนี่มันซื้อสามร้อยไปปล่อยมันไปอะไรเงี้ยเออ นี่ไงครับ อือหือไม่ได้อะไร โอ้โหเจเพียบครับ อุ้ยแล้วมาดี อือหือมาดีครับจังหวะนี้ อือหือสองร้อยหกสิบหกบาท กำไรแล้วครับ มีกำไรเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหครับรางวัลก้อนโตไปเลยครับสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับโอ้โห ดีเลยครับอือหือสิบมาครับ เปลี่ยนเป็น J โอ้โหเป็น Q โอเคเป็น Q ก็ได้ เป็น Q ก็ได้ครับนี่ไงครับนี่ครับคูณสิบสองไปครับ แล้วยังคงโอ้โหแล้ว J ไปอีกครับ อือหือจัดมาที่หกสิบบาทครับ ไอ้ยะ ซื้อฟรีเกมสามร้อยก็ได้เสียวครับอือหือ เอาดีครับอืมโห J มาโอ้โหสิบมาเล่นๆเลย ยี่สิบหกบาทจ้า โอ้โห โอ้โห โอ้โหอะไรครับนี่ได้มาห้าร้อยห้าบาทครับกำไรสองร้อยห้าบาทครับ เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะใช้ได้ครับซื้อไปต่อครับอีกสามร้อยบาทครับ อ้าวได้กำไรครับใช้ได้ครับสามร้อยบาทครับอือหือ สมควรเล่นครับสามร้อยบาทนี่ผมบอกเลยว่าใช้ได้ครับอือหือโอ้โหมีวายมาไม่ได้ใช้ โอ้โห แต่ว่าได้ใช้ได้เลยครับรอบนี้ไม่ได้ใช้เลยครับ A โอ้โห J กับ K เอา J กันก็ได้เอา J กันก็ได้แล้ว K ต่อเนื่องไป อ่าฮะ สัญลักษณ์เป็น A มาอู้ดี แปดสิบสี่บาทฮะ ขอคิวแถวแรกไม่มีเลยครับรางวัลก้อนโตไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับอือหือ อือหือไม่ได้อะไรครับ โอ้โหไม่ได้อะไรอีกแล้ว โอเค เป็น เป็นสิบสวยครับ แล้วได้ไหมได้ J ต่อครับดีเยี่ยมครับ หกสิบเจ็ดบาทครับรอบนี้เปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นสิบเอาได้ด้วยครับได้ด้วยครับ แล้วโอ้โหสัญลักษณ์มาไม่สวยพอครับเจ็ดสิบสามบาทเท่านั้น รอบนี้ได้มาเพียงโอ้โหยังอยู่ไอ้หนุ่มยังอยู่เป็นเป็นเอไปเป็น คิว โอเคครับใช้ได้ครับเป็น คิว ครับดีครับโอ้โหดีดี สองร้อยสามสิบครับมีกำไรเลยครับโอ้โหวัวพี่วัวมาโอ้โหแล้วมาดีด้วยครับแล้วสัญลักษณ์ยังใต้ต่ออีกต่อเนื่องไปสามสิบหกบาท เอมาโอ้โหพี่วัวมาซะงั้นครับโอ้โหได้มาสามร้อยสิบเก้าบาทครับโอ้โหแล้วรวมเป็นเสร็จครับ กำไรอีกแล้วครับห้าร้อยยี่สิบสามบาทครับซื้อสองครั้งกำไรสองครั้งแล้วครับไปกันต่ออีกสามร้อยบาทครับรอบนี้มาดูกันว่าเป็นยังไงครับถ้าได้สามครั้งนี่โอ้โหฟุกเลยครับ กำไรสี่ร้อยแล้วครับอือหืออ้าวแล้วไม่ได้รอบแรกแย่แล้วครับโอ้รอบสองไม่ได้ครับแย่แล้วครับ สามไม่ได้เอาแย่แล้วครับ โอ้แย่เลยครับจังหวะนี้ คิวโอเค และสัญลักษณ์ตกลงมาเป็นอือหือน้อยจัด น้อยจัด เอ มาแถวนี้อ่าเยี่ยมอือหือดีครับ รางวัล big win ไปครับหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทครับอือหือเราซื้อมาแค่สามร้อยครับดูซิว่าจะได้สักเท่าไหร่ครับ จะมีกำไรอีกไหมครับเราซื้อมาสองที่กำไรสองที่แล้วครับแล้วสิบมาอย่างนี้โอ้โหไม่ได้อะไรครับเงียบไป อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายโอ้โหรอบนี้ขาดทุนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับไปกันอีกสักหนึ่งรอบครับมาดูรอบนี้เป็นยังไงครับ มันเออก็อย่างว่าครับมันแค่แปดฟรีเกมครับมันก็เร็วๆหน่อยครับนะเออ มาดูครับโบ๊ะลงไปโอ้โหไม่ได้อีกแล้วรอบสองมาไม่ได้อีกแล้วสามมา ไม่ได้อีกแล้วสามรอบเสียฟรีไป รอบที่สี่ฟรีอีกรอบที่ห้าฟรีอีกรอบที่หก โอ้ไม่ฟรีครับไม่ฟรีครับรอบนี้มาเป็น J ไปโอ้โหเป็น K เพื่อนเป็น K อะเพื่อนโอ้โหเป็นสิบอีกโอ้โหไม่ได้สักอันเลยครับแย่เลยครับโอ้โหแล้ว J มาดีๆจังหวะนี้ครับ โอ้โหแล้วเป็น คูณสองไปจังหวะนี้โอ้โหแล้วไม่ได้ครับโอ้โหย่ำแย่ครับ สามสิบสี่บาทเท่านั้นรอบนี้อือหือ ยับครับสามร้อยเสียทุกบาทเลยครับ ได้มาแค่สามสิบสี่บาทครับโอ้โหขาดทุนอีกสองร้อยครับมาดูอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายครับ มาดูรอบนี้รอบสุดท้ายครับถ้าผมได้เลิกสองรอบแรกผมได้กำไรสี่ร้อยไปแหละนะครับ ไม่น่าเอาใจคนดูเลยครับแล้ว A มาครับโอ้โหไม่ได้อะไรครับเงียบกริบ โอ้โห โอ้โหครับ สามสิบบาทเท่านั้นครับอือหือ อือหือเงียบกริบเลยครับ โอ้โห โอเคครับจังหวะนี้เปลี่ยนสัญลักษณ์เป็น J ไป J มาตัวเดียวโอ้โหไม่ J คู่อ่ะเพื่อน โอ้โห เอาดี เปลี่ยนเป็น J เอาดี เปลี่ยนเป็นคูณสองเป็นอะไรเป็นผู้หญิงเอาดีไปต่อ Y เฉยๆไม่มีคูณสองด้วยโอ้โหแย่แย่แล้วจังหวะนี้ สิบเก้าบาทโอ้โหย่ำย่ำแล้วครับ รอบสุดท้ายครับเพิ่งได้มาร้อยเดียวครับ อ๋อแล้วแย่แล้วครับอือหือ สรุปคือขาดทุนครับ รอบนี้ฮะแต่ไม่เยอะครับ รับได้ครับ เออ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไม่ได้แผนซ้ำนะครับ ผมพูดซ้ำนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ